ใครชอบกินแกงไข่ผำมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่นางก็จะพาเข้าสวนหลังบ้านนะคะ มาตักไข่ผำไปแกงกันค่ะ ที่แม่กำลังตักนี่เป็นไข่ผำที่พี่นางเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์หลังบ้านนะคะ ตอนแรกก็เลี้ยงไว้บ่อเดียวค่ะ แต่แม่บอกว่าชอบกินแกงไข่ผำมากๆเลยนะคะ พี่นางก็เลยขยายเพิ่มให้อีกสองบ่อค่ะ รวมแล้วเป็นสามบ่อ แต่ก็ยังโตไม่ทันนะคะ นี่นะคะ ปกตินะคะ ถ้าเลี้ยงตอนแรกก็เราก็จะเอาไว้สักหนึ่งเดือนให้เขาได้ขยายนะคะ แล้วก็ต่อๆไปก็ประมาณสัก สองสามสัปดาห์นะคะ เราก็ทยอยตักมากินเรื่อยๆ สลับกันมา ตักขึ้นมากินได้เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม่ก็เพิ่งตักไปนะคะ มันก็เลยยังขยายไม่เยอะเนาะ เพราะอย่างที่ว่าล่ะค่ะ แม่ชอบกินแกงไข่ผำและไข่ผำน่ะ มันทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงไข่ผำนะคะ ใส่ใบย่านางเนาะ อ่าทำเอามาทำยำนะคะ พี่นางชอบยำเนาะ อ่ายำใส่หมูสับอย่างเงี้ยโหโคตรอร่อยรสเด็ดมากเลยนะคะ เอามาทำเป็นแกงจืดก็ได้ค่ะ เอามาเจียวไข่ไข่ผำก็ได้ค่ะ หรือผสมกับ อ่าหมูมะระยัดไส้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปผัดใส่หมูผัดใส่เนื้ออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไข่ผำนะคะ เขาเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งเนาะ ยิ่งเราเอามาเลี้ยงเองนี่คือปลอดภัยไร้สารเคมีเลยนะคะ ถ้าเราไปตักเอาตามห้วยหนองคลองบึงนะคะ ก็อาจจะกังวลใจนิดนึงเนาะว่ามีสารเคมีปนเปื้อนมาด้วยไหมนะคะ นี่แม่ตักไข่ผำแม่ก็จะไม่ตักหมดนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องเหลือไว้ส่วนหนึ่งให้เขาได้ขยายต่อไปด้วยนะคะ รอบนี้เราจะไม่ตักเยอะนะคะ เพราะว่าแม่ตักกันมาถี่ๆมากเลยนะคะ รอบนี้เราต้องเหลือไว้ให้เขาขยายให้เขาเติบโต ขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะก็เป็นไข่ผำที่พี่นางเลี้ยงไว้สามบ่อหลังบ้านค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะคะ